สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาสอนแต่งรูปอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะก็จะพาแต่งรูปสลิปเงินนะคะที่ลูกค้าโอนมาให้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะเราก็มาเพิ่ม layer เข้าไปนะคะจากนั้นก็ เทพื้นหลังเหมือนเดิมนะคะก็ แล้วแต่เราว่าเราจะชอบสีไหนนะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวจะมาทำขอบด้านล่างนะคะซึ่งเราก็เพิ่ม layer เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ขอบด้านล่างเนี่ยจะทำเป็น แบบพู่กันที่มันเป็นฟุ้งนิดนึงนะคะมันจะได้ ดูสวยนะ เราก็ เลือกสีนะคะ ว่าเราจะเอาสีไหนนะก็ลองดูนะคะ โอเคเราก็วาดไป ขอบด้านล่างเนี่ยแล้วแต่เราจะเอาสีไหนนะคะเนี่ยเลือกเป็นสีเขียวเพราะว่าจะทำเป็นหญ้านะคะแล้วก็มีดอกไม้นะ แล้วก็ หรือว่าใครจะทำเป็นแบบ เป็นครั้งเดียวก็ได้นะคะหรือว่าทำเป็นหยักๆ2ครั้งนี่ก็ได้นะคะถ้าใครชอบก็ได้เลยนะคะบางคนก็จะชอบเป็นโค้งครั้งเดียวเลยก็ได้นะคะอันนี้เป็นโค้ง2ครั้งนะ จากนั้นเราก็มาเพิ่ม layer เข้าไปนะคะ มาเลือกเป็น พู่กันที่มันเป็นรูปดอกไม้นะคะ ที่ในแถบพื้นฐานเนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่นะคะแต่ว่าเคยดึงเข้ามาตรงที่มันเป็นปรับแต่งเองแล้วมันจะได้หาง่ายนะคะก็เลือกเป็นพู่กันหรือว่าแปรงสีรูปดอกไม้หรือว่ารูปอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะถ้าอยู่ตรงพื้นฐานเนี่ยก็เลื่อนลงมาข้างล่างๆเลยนะคะ วันนี้เสียงก็จะ แหบๆนิดนึงนะคะเพิ่งหายจากเป็นไข้มานะคะ ก็จะมีรูปดอกไม้แล้วแต่เราจะชอบดอกไม้แบบไหนก็เลือกได้เลยนะคะแล้วค่อยมาเติมสีนะ เดี๋ยว เลือกได้เลยนะอยู่ข้างล่างๆเนี่ย มีเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นดอกไม้ตัวนี้นะ เราก็ปรับ เนี่ยแล้วก็แตะไปเลยนะคะก็พยายามเลือกเป็นอีก layer หนึ่งนะเวลาเราเติมเนี่ยมันจะได้ง่ายนะเราทำเป็นขอบขาวก็ได้นะคะ ขนาดของดอกมันก็แล้วแต่เรานะคะ จะเอามากเอาน้อยก็ได้หมดนะคะก็แตะๆไปแบบนี้มันก็จะได้ดอกไม้ขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็มาเติมสีนะคะเลือกเป็นถังสีแล้วก็มาเลือกที่สีที่เราอยากได้นะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาสีอะไรได้หมดเลยนะคะก็แตะไปแบบนี้นะคะ ให้ครบเลย ได้หมดเลยนะคะ ใครจะชอบโทนพาสเทลโทนอะไรก็ได้ ถ้ามันเล็กไปเราก็ซูมแล้วก็มาแตะนะคะ ประมาณนี้นะ เนี่ยเราก็จะได้ดอกไม้หลากสีขึ้นมานะคะ ก็ทำให้เต็มเรื่อยๆเลย
Fully aware this is a flash in the pan, we can still have fun for now.
นี่ก็จะได้ดอกไม้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำเป็นป้ายข้างล่างนะ โอเค วิธีทำนะคะ ก็มาเลือกที่ layer เพิ่ม layer เข้าไปนะคะ แล้วก็มาเลือกที่แปรงสีนะ มาเลือกแปรงสีแบบ marker ธรรมดานะคะ บางคนก็จะดึงไปไว้ที่ปรับแต่งเองแล้วก็มีนะคะ หรือว่าถ้าใครยังไม่ดึงก็มาที่ปากกา marker แบบแข็งนะ เราจะเอาเป็นพื้นตรงที่เป็นข้อความเนี่ย เป็นสีขาว นะ แต่ว่าถ้าอย่างมีเทคนิคก็คือถ้าสมมุติว่าเราอยากให้มันพอดีเนี่ย เราอาจจะ เขียนตัวอักษรก่อนแล้วค่อยวาดก็ได้เนาะ เดี๋ยวเขียนตัวอักษรก่อนเดี๋ยวมันจะไม่พอดีกับที่เราวาดไว้ก่อนนะคะ หรือว่าใครถนัดวาดก่อนแล้วค่อยมาดึงภาพก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยว จะ เขียนตัวอักษรก่อนนะคะ เป็นเปิดบ้านรับตัวแทนนะคะ ตัวนี้เป็นฟอนต์ที่เพิ่งทำมาใหม่ๆเลยนะคะ เพิ่งจะ เอามาใช้นะคะ อันนี้เป็นฟอนต์ที่ทำขึ้นมาเองนะ อาจจะ เริ่มใช้ตัวนี้เป็นครั้งแรกเนาะ โอเคนะคะ เนี่ย เราก็ยังไม่ทำขอบนะ
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
เดี๋ยวค่อยทำนะคะ เนี่ย เปิดบ้านรับตัวแทนนะคะ ใครจะเขียนเองก็ได้นะ หรือว่าเราจะเอาเป็นแบบตัวอักษรที่มันมีอยู่แล้วก็ได้เป็นฟอนต์ที่แบบ น่ารักน่ารักอยู่แล้วก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะ ทีนี้นะคะเราก็มาเลือก layer นะคะ แล้วก็ดึง layer มาให้อยู่ด้านล่างตัวอักษรเมื่อกี้ แล้วก็มาเลือกที่แปรงสีเป็นสีขาว แต่ว่ามันอาจจะยังไม่เห็น เราอาจจะ วาดขอบมันซะก่อน นะคะ เนี่ย แต่ว่าเราให้เราดึง layer เนี่ยมาอยู่ข้างล่างของ หญ้าข้างล่างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทับกันให้มันมาอยู่ข้างล่าง มันจะได้ มองเห็นชัดว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็วาดไปให้มัน ล้อมรอบตัวอักษรของเรานะ หรือว่าใครที่ถนัดที่จะ วาดก่อนแล้วค่อยเติมอักษรก็ได้นะคะ จากนั้นเรามาระบายสี เดี๋ยวเรามาปิดตัวอักษรก่อน เราก็มาระบายสีตรงนี้นะคะ เลือก layer ก็ระบายสีเข้าไปนะคะ ถ้ามันล้นแล้วค่อยเอายางลบลบออกก็ได้ ถ้าเราเลือก layer มาอยู่ข้างล่างของหญ้าตรงนี้เวลาเราระบายมันก็จะไม่เลอะหญ้า แต่ว่าถ้าเราเอาไปอยู่ข้างบนหญ้าเนี่ย มันก็จะโดน มันก็จะมองเห็นเป็นทับหญ้าไปนะคะ ทีนี้เราก็มาเพิ่มสี ตรงที่เป็นลายตารางนิดนึงนะคะ ก็บอกเพิ่มให้เป็น layer ที่อยู่ด้านบนของสีขาวเมื่อกี้นะ แล้วก็มาเลือกแปรงสี เราอยากให้เส้นมันเป็นสีอะไรเราก็เลือกเลยนะคะ อาจจะเป็นสีอ่อนๆนิดนึงนะ ถ้ามันเข้มไปก็สามารถปรับสีได้นะคะ ก็ลองดูก่อนก็ได้ เนี่ยมันเป็นสีอ่อนๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้ามันเลอะไปเดี๋ยวค่อยตัดออกนะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ แล้วก็มา กดเครื่องหมายการตัดออกอยู่ข้างล่างนะ โดยที่จะให้เส้นเมื่อกี้อยู่ข้างบนสีขาวนะ เนี่ยรอยเลอะมันก็จะหายไป เราก็ลองมาเปิดดูตัวอักษรของเรานะคะ เนี่ยมันจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นสีขาวนะ ให้เราไปเพิ่มขอบของมันนะคะ หรือว่าเราจะทำเป็น พื้นหลังครั้งเดียวเลยก็ได้นะ เนี่ยเราก็มาเพิ่มเส้นขอบ หรือว่าใครจะเพิ่มตอนนั้นก็ได้เนาะลืมไป เนี่ยมาเปิดบ้านตรงนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มเส้นขอบเข้าไปนะ ลืมใส่เส้นขอบตอนแรก นะ ก็ อาจจะเส้นขอบต่างกันก็ได้นะคะ
Couldn't take us too seriously. I must admit I was
นี่ประมาณนี้นะ ลืมไปเมื่อกี้ลืมทำเส้นขอบนะคะ ก็ใครถนัดก็ทำเส้นขอบไปเลยก็ได้นะ
Fully aware this is a flash in the
เอาเส้นขอบสีที่เราชอบ ที่มันจะชัดนะคะ ถ้ามัน ล้นหรือไม่พอก็ดึงออกมา เนี่ยประมาณนี้นะคะ ก็ปรับได้ หรือใครจะทำเป็นโค้งก็ใช้เครื่องมือแลสโซได้นะคะ เคยสอนไปแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค ทีนี้เราจะมาเพิ่มตัวสลิป
When
เงินเข้าไปนะคะ ก็กดเพิ่ม layer แล้วก็
I get it.
ดึงภาพเข้ามานะคะ อันนี้จะเป็นสลิปที่เบลอไว้แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาสอนวิธีทำเบลอนะ โอเค ก็เลื่อนลงมานะคะ ให้พอดีนะ เพราะว่าข้างบนเดี๋ยวเราจะเขียน ข้อความเพิ่มนะคะ ทีนี้เราก็มาเลื่อนให้มันอยู่ข้างล่างนะ มันจะได้ไม่ทับ แล้วแต่ว่าเราจะเลื่อนมาตรงไหนเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือน Photoshop อย่างหนึ่งนะ เนี่ย
Have fun for now.
เลื่อนลงมาข้างล่างของสีขาวนะคะ มันจะได้ไม่ทับ หรือว่าใครจะชอบเป็นแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าเราจะทำเส้นขอบ หรือว่าเราจะวาดเส้นขอบก่อน แล้วค่อยเลื่อนลงมาก็ได้นะคะ มันจะไม่ทับของตัวอักษรนะ ไปปิดดูก่อนก็ได้อะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยว เราเลื่อนมานิดนึง เราก็ วาดขอบมันนะคะ ก็มาเลือกที่แปรงสีแล้วก็มาเพิ่ม layer ที่ให้มันอยู่ layer ด้านบนของไอ้สลิปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มาเลือก เป็นเส้นขอบที่เราอยากได้นะคะ ก็มาเลือกแล้วก็อาจจะเป็นแปรงที่มันฟุ้งๆนิดนึงนะ จะได้ดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ ขนาดก็ปรับอยากได้เส้นใหญ่เส้นเล็กนะ ก็ปรับได้นะคะ แล้วก็ลองเขียนเลย เนี่ยถ้ามันใหญ่ไปเราก็ปรับ มา ได้หมดนะคะว่าเราอยากได้เส้นขนาดไหน
Consider your message received.
นี่ประมาณนี้เราอยากได้สีเดียวหมดเลยก็ได้นะคะ หรือว่าอยากสลับสีก็ได้หมดเลย เดี๋ยวตรงที่มันทับข้อความนี่เดี๋ยวเราค่อยสอนได้นะคะ
Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun.
เนี่ยถ้ามันจืดไปก็เปลี่ยนสี แล้วก็วาดไปเลยนะคะ ให้มันไม่ทับนะ เดี๋ยวถ้ามันลดเราค่อยใช้ยางลบๆนะคะ
Paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said
ประมาณนี้นะ ถ้าสมมติว่ามันล้นไปแบบนี้ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ มาใช้ยางลบมาลบออก ให้มันเนียนๆขึ้นได้นะคะ
It's just my turn, but we can still have fun for now.
นี่ประมาณนี้นะทุกคน ก็ ทีนี้ก็มาเลื่อน อาจจะทำให้มันเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็รวม layer เข้าไปนะคะ มันจะได้ลากง่ายนะ ทีนี้เราก็ลากให้มันมาอยู่ข้างล่างของ ขอบตรงนี้นะ แล้วก็เราอาจจะอยากให้มันเล็กลงหรือว่ายังไงก็ปรับได้นะคะ นี่จะประมาณนี้นะ ทีนี้เราจะมาเพิ่มข้อความด้านบนนะ เพิ่มเป็น layer ใหม่ก็ได้นะคะ แล้วก็มาเลือกตรงข้อความ นะ ลืมไปลองดูเปิดตรงที่มันเป็นตัวแทนนะมันก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะมา พิมพ์เพิ่มนะ เมื่อกี้ ขอบคุณที่ support นะ เราก็อาจจะเพิ่ม เป็น ตัวนี้เลยก็ได้นะคะ ตรงที่มันเป็นขอบได้เลยนะ โอเค ปรับขนาดได้นะคะ ถ้าเราอยาก ได้เล็กใหญ่ก็ปรับได้เลย เนี่ยเราค่อยมาลองดูกันนะคะ ว่ามันจะพอดีไหม เราค่อยปรับทีหลัง
I never wanna play happy families with
ปรับขนาดได้นะคะ ก็ดึงลากได้ถ้ามัน ไม่พอ เราจะ support อาจจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ก็ดึงลากไป
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
เนี่ยก็พิมพ์เข้าไปนะคะ
When I said it, lady, I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you
เนี่ยข้อความมันอาจจะใหญ่ไปนะ
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
ก็ ปรับนะคะ
No, I never wanna play happy families with you, but I like having you
หรือว่าแบตใกล้จะหมดก็ไม่รู้โอเคได้แล้วนะคะ ขนาดก็มาปรับขนาดมันนะ
But we can still have fun for now.
นี่ปรับเพิ่มได้นะคะ ใครอยากเน้นตรงไหนนะ หรือว่าอยากจะ เน้นข้อความก็เพิ่มสีเข้าไปอีกได้นะ เดี๋ยวก็เคยสอนทำแล้วนะคะทีนี้ มันอาจจะทับไป ทีนี้ลืม เบลอตรงเบลอนะคะ ให้เรามาเลือกลืมบอกไปเวลาเบลอ ข้อความในสลิปหรือว่าในรูปภาพนะ ก็มาเลือกที่รูปภาพ จากนั้นเราก็มาเลือกตรงที่เมนู ด้านซ้ายนะคะ ก็คือตรงเบลอที่มันเป็นรูปหยดน้ำเนี่ย เราอยากเบลอข้อความไหนเราก็เลือกเลยนะคะ ปรับคู่กันมานะคะ เราก็เบลอ เราอยากจะเบลอเลขข้างล่าง หรือว่าเบลอชื่อสินค้าของลูกค้าเนี่ย เราก็สามารถเบลอได้นะคะ ก็คือ ไปเลือกตรงคำว่าเบลอด้านซ้ายนะ แล้วก็เลือก ก็กดไปครั้งหนึ่งแบบนี้ หรือว่าใครอยากจะเบลอเพิ่มก็กดซ้ำหลายๆครั้งได้นะคะ มันก็จะเบลอชื่อสินเบลอชื่อลูกค้าหรือว่า ชื่อเลขบัญชีนะคะ เนี่ยก็คือวิธีการเบลอนะคะ โอเค ทีนี้เราก็อาจจะตกแต่งเพิ่มก็ได้นะ อาจจะตกแต่งเพิ่มเป็นแบบเป็นสายรุ้งหรือว่าเป็นเส้นเส้นก็ได้นะ ก็ลองเพิ่มดูนะคะ เนี่ย ตรงนี้นะคะอาจจะเป็น เมื่อกี้ที่ลองทำเป็นสายรุ้ง เส้นเล็กๆนะคะ ถ้าใครชอบก็สามารถทำเพิ่มได้หรือว่าถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาให้ อันนี้เป็นสายรุ้งฟุ้งๆนะ หรือว่าใครไม่ชอบก็เอาเป็น หัวแปรงธรรมดา เป็น marker ได้นะคะ เนี่ยก็วาดไปเลยแล้วก็มาลบส่วนที่มันทับตัวหนังสือออก
Happy families with you, but I like having you around.
เราจะให้มันอ้อมหน้าหรือว่าอ้อมข้างหลังก็ได้นะคะ
Aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
เลือกได้ อันนี้ดูให้มันอ้อมข้างหลัง
Still have fun for
ปึ๊บมานี่ นะคะ
We can still have fun for now.
เนี่ย มันก็จะมานี้นะ อันนี้ทับเราก็ลบออก อาจจะลบขึ้นไปอีกนิดนึง เพราะว่าเราจะใส่เป็น จุดๆนะคะ
We're gonna keep it
จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะ
softly spoken, with no strings tying you to me.
แล้วแต่
I'm happy in your company with no
ก็ปรับ เป็นบรัช นะคะ แล้วก็จุดเข้าไปนะคะ
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
เนี่ยถ้ามันใหญ่ไปแล้วก็ ปรับได้
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
นี่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ทีนี้เราอาจจะเพิ่มชื่อทีมหรือว่าชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่เรานะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่มมา ลูกเล่นเข้าไปนิดนึง อาจจะเป็นสีเส้นขอบแบบนี้ หรือว่าลวดลายเข้าไปก็ได้นะ ในตัวอย่างเป็นสีน้ำตาล แต่ว่าเราอยากได้สีอะไรเราก็เพิ่มเข้าไป
With you, but I like having you around.
เนี่ย มันก็จะ
Fully aware this is a flash in the
ดูมีอะไรขึ้น หรือว่าใครไม่ชอบ หรือว่ามันรกไปก็ ปรับได้นะคะ ถ้ามันเลอะไปหรือว่าใครจะเขียนเป็น เส้นทึบไปเลยก็ได้นะ
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction,
นี่ ก็ปรับได้นะคะ แล้วแต่มันไม่มีถูกมีผิดนะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะคะ
lady, I never wanna look at a house in the garden. I never
ได้หมดแล้วค่อยมา เลือกเป็นเส้นทีหลัง
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun.
แบบนี้ก็ได้ หรือว่าใครเห็นว่ามันรกไปก็ เอาเท่าที่ชอบนะคะ
Like having you around.
เนี่ยก็ได้ หรือใครจะไปเติมจุดข้างใน เนี่ย
But we can still have fun.
ก็วาดได้นะแบบนี้โอเค เดี๋ยวมันจะรกไปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วิธีการ ทำเบลอหรือว่าทำเป็น สลิปนะคะของลูกค้าที่เราได้มานะคะ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืม กด ติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือตัวฟอนต์เนี่ยก็ ถ้าใครชอบก็สามารถสอบถามได้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะทำฟอนต์มาอีกแบบใหม่อยู่นะคะ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า โอเค สวัสดีค่ะ
My love is.